สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ เราอยู่กันกับ รายการตาโล Review นะครับ วันนี้ ผมจะพาไป ทานกาแฟ ที่ ร้านร้านหนึ่งที่มีความ special ค่อนข้างสูงมากทีเดียวเม็ดกาแฟให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นร้านที่หลาย ๆ ร้านมาสั่งเม็ดจากที่นี่ไปขายนะ แล้วก็นอกจากเรื่องกาแฟแล้วเนี่ยเขายังมีความโดดเด่นทางด้านของเบเกอรี่ด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปชมกันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ก่อนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก WindCenTzo Official นะครับ ฝากกดไว้ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ อ่ะโอเค แล้วเราไปชมคลิปกันนะครับ บ๊ายบาย เย้ สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ วันนี้ผมอยู่ใน ร้านกาแฟ อีกหนึ่งร้าน ที่เป็นที่แนะนำ มาจาก รุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ก็ เป็นร้านน่าจะเปิดมาค่อนข้างนานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ไม่รู้ผมผ่านร้านนี้ไปได้ยังไงนะครับ <laughs> ก็พอดีไปเจอตัวเม็ดกาแฟที่เขา blend ให้ร้านอื่นนะครับ เขาทำ อ่า นอกจากจะขายกาแฟแล้วยังขายเม็ดกาแฟด้วยนะครับ มีการ blend ตัวกาแฟด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาช่วงหลังโควิดที่ร้านเขา กลับมาเปิดอีกครั้งให้นั่งทานได้นะครับ นี่คือบรรยากาศในร้านที่ชื่อว่าร้าน หวานนะคาเฟ่นะครับ ก็เป็นร้านที่อยู่ที่ถนนคอสองนะครับ วันนี้ผมลองตัว อ่า blend ของ blend ตัวเฉพาะของร้านนะครับ ชื่อว่า Fly Me to the Moon นะครับ ก็เป็น blend ระหว่างตัว นี่ให้พี่เขาเขียนมาให้ด้วย เป็น blend ของโคลัมเบีย Moonlit Night นะครับ ผสมกับไทยเทพเสด็จ อ๋อ เป็นดอยเทพเสด็จนี่เองนะครับ ก็ ตัว Moonlit Light Moonlit Night เนี่ยก็เคยเคยลองชิมไปแล้วนะครับ ที่ร้านของ อ่าพี่อ้นนะครับ ร้านกาแฟที่ไม่มีชื่อ แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรที่ blend กับตัวเทพเสด็จ ผมไม่แน่ใจว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่า taste note นี่จะเป็นตัวเบอร์รี่ แล้วก็มีลิ้นจี่ มีมะม่วงเลยนะ มีความเป็น candy นะครับ แล้วก็ อ่า น่าจะค่อนข้างเหมาะกับทางสาย เบอร์รี่ น่าอาจจะออกเปรี้ยวหน่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวมูนลิตนี่ค่อนข้างจะเปรี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ กลิ่นหอมดีนะครับ แล้วก็ มีความเปรี้ยวจริงๆ ตรงตามนี้เลย ออกไปทางเบอร์รี่ลิ้นจี่ มะม่วงมาปลายๆนะครับ แล้วก็ จะมีความ ขมปลายของตัว น่าจะเป็นของตัวเทพเสด็จนี่แหละ เพราะว่าส่วนใหญ่แบรนด์ที่เป็นกาแฟไทยเนี่ยก็จะเป็นมีความขม กว่าตัวกาแฟนอกนะแต่ก็ ถือว่าดีนะครับ มีความหอมอร่อย เหมาะกับทางเปรี้ยวนะครับ ทางเบอร์รี่นะครับ ก็ <coughs> อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเคยรีวิวของร้านนี้ไปก็คือตัว อ่า ครัวซองนี่ วันนั้นก็อยู่ช่วงที่ผมบ้ากินครัวซองเนาะ ผมก็เอาตัว ครัวซองสองร้านไปนะครับ แล้วก็มีพี่เขาก็แนะนำว่า เอ้ย ทำไมไม่ลองมาร้านหวานนะล่ะ ร้านนี้เขาครัวซองเขาก็ดีเหมือนกันนะ เขาทำเองเหมือนกันนะครับ ก็ ลองชิมดูแล้วก็อร่อยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยลองมาชิมให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นตัว butter นะครับ นี่เวฟมาแบบ กรอบนุ่มเลยนะ คำใหญ่ไปหน่อย อืม ตอนนั้นที่ผมซื้อไปกินนะ อ่า ผมอุ่นไปแล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สองชั่วโมงนะครับ แต่ก็ยังมีความกรอบความหอม ของตัวครัวซองอยู่นะ แต่ว่าครั้งเนี้ย เรามากินที่ร้าน อุ่นเสร็จปุ๊บแล้วสั่งมาเนี่ย มาถ่ายคลิปแล้วก็กินเลยครับ ก็อร่อย อร่อยมากนะครับ เหมาะที่จะเป็น the best ของ ครัวซองในช่วงเวลานี้เลย ก็ สำหรับ ร้านหวานนะนะครับ ก็เป็น ร้านที่มีความเป็น special ของคอกาแฟ เป็น เขาเป็น อ่า เป็นคนที่แบบมีความรักในกาแฟจริงๆนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่ระยองวิทย์นี่แหละ ชื่อพี่จิ๊บนะครับ เจ้าของร้านเนาะ ก็ ใครที่อยากจะ เรียนรู้ทางด้านกาแฟ ใครที่อยากจะลองชิมกาแฟดีๆ หรือแม้กระทั่ง เจ้าของร้านที่อยากจะเปิดร้านกาแฟนะครับ มาคุยกับพี่แกได้ ใครที่อยากจะสั่งเม็ดกาแฟแบบ พิเศษพิเศษ หรือให้เขา blend กาแฟให้แบบพิเศษพิเศษ สั่งที่นี่ได้นะครับ แล้วก็ ที่ทางก็มาไม่ยากครับ ถนนเส้น คอสองนี่เอง ถนนราชชุมพลเนาะ มีที่จอดรถอยู่หน้าร้านนะครับ แต่ว่า ตัวร้านอาจจะมีที่นั่งอยู่ที่ชั้นสอง ที่คุณเห็นใน ในผมอินเสิร์ตให้เนี่ย ที่นั่งอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีบาร์ทางด้านล่างนะครับ เพราะว่าถือว่า จัดการบริการร้านได้ดีนะครับ พนักงานจะค่อนข้างเยอะแล้วก็จะดูแลเรื่อง ลูกค้าลูกค้าได้ดีนะครับ งั้นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับร้าน หวานนะคาเฟ่นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากลอง เม็ดกาแฟดีๆอย่าง Fly Me to the Moon นี้ก็ลองมาดูได้ที่หวานนะคาเฟ่นะครับ ฝากด้วยแล้วกันสำหรับ ตาโหล Review WindCenTzo Official นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปรีวิว หรือคลิปท่องเที่ยวจากช่องของเรานะครับ ฝากไว้ด้วยนะ บ๊ายบาย